สวัสดีค่ะสุคน มื้อนี้มีก๋วยจั๊บญวนอีกแล้วจ้ะ ข้าวเปียกเส้นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเส้นตัวนี้เป็นเส้นแห้งที่ซื้อมานานแล้วนะคะ เป็นเส้นก๋วยจั๊บญวนจากอุบลนะคะ เนี่ยกะมีต้มกระดูกหมูอ่อนจ้ะ แล้วกะนี่แหละค่ะ มีส่ำนี้ค่ะ มื้อนี้กินแลงกินผู้เดียวค่ะ อ้ายขุนเฮ็ดโอเนาะ ไปจ้ะ ไปกินข้าวคุยกันพร้อม สวัสดีค่ะ สุผู้สุคน สวัสดีจ้ะ มืดบ่จ้ะ ไอเปิดไฟแค่อันดวงเดียวจ้ะ ทางพุ้น ทางซ้ายมือไอเนาะ ทางพี้บ่ได้เปิด มันก็สิมืดๆ จักหน่อย เดี๋ยวเฮาค่อยไปปรับแสงจ้ะ พี่น้องเอ้ย ไอได้ไปค้นหาเส้นก๋วยจั๊บได้ เห็นบ่ สุดท้ายล่ะ ก๋วยจั๊บญวนเนาะค่ะเนาะ ก็คลิปก่อนๆ ที่ไอหัดทำเส้นก๋วยจั๊บ เส้นก๋วยจั๊บญวน แต่ว่าภาษาบ้านไอนะ เขาเจ้าเอิ้นเส้นข้าวเปียก ทีนี้หลายคนก็บ่คุ้นเคย พอเขาเอิ้นเส้นข้าวเปียกเนี่ย เพิ่นก็จะบอกว่าบ่เคยได้ยินเลย บ่เคยได้กินอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าจะพูดว่าก๋วยจั๊บญวนเนี่ย ทุกคนหลายๆ ท่านก็น่าจะคุ้นเคยนะคะ กับคำพูดนี้นะคะ ว่าก๋วยจั๊บญวน แต่ว่าอาจจะมีหลายๆ ท่านที่ไม่เคยชิมก๋วยจั๊บญวนนะคะ คือก๋วยจั๊บญวนเนี่ย มันจะเป็นอาหารที่แบบว่าขึ้นชื่อในแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหรือตอนล่างค่ะ อย่างเช่น อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร แล้วก็อุบลราชธานีนะคะ แล้วไอเนี่ยก็โตมากับก๋วยจั๊บญวนหรือข้าวเปียกเส้นนี่แหละค่ะ แต่ว่าตอนอยู่สกลนครโดยส่วนใหญ่สมัยก่อนมันจะเป็นเส้นสดนะคะเนาะ เว้ามาก็คิดฮอดสกลนครจ้ะ น้ำซุปกระดูกหมูนี่ต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ต้นหอมบ่มี ไอก็เลยใส่กุ้ยช่ายป่าที่ไอไปเก็บมา ก็ใส่ผักอะไรลงไปให้มันแบบเหมือนมีคุณค่าทางอาหารมากขึ้นจ้ะ ไอก็ใส่สลัดนะคะ ใส่สลัดแล้วก็ซอยหอมแดงลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ทำกินได้ง่ายๆ ที่บ้านเนาะ ไอเบิ่งข่าวเนาะ มื้อนี้นะ สวีเดนนะ คนที่ผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนานะ ตายเพิ่มอีก 170 คนมื้อนี้จ้ะ มื้อเดียวตาย 170 คน ณ เวลาที่เขาอัปเดตก็คือตอนบ่าย 2 คือแบบว่า เนาะ การรักษาพยาบาลเนี่ย อยู่สวีเดนเนี่ย มันต้องมีอีหยังผิดพลาด ไอว่านะ ไอก็บ่ฮู้คือกัน เฮาก็บ่อยากเว้าถึงในทางที่บ่ดี เพราะว่าเฮาก็เป็นพลเมืองของเขาเนาะค่ะเนาะ ไอน่ะก็เป็นพลเมืองสวีเดนเด้จ้ะ ไอถือสองสัญชาติ ไทยกับสวีดิชหั้นนะ เฮาก็มีความเชื่อมั่นในผู้นำของสวีเดนคือกัน แต่ว่าห่าลางเทื่อพอเฮาเบิ่งตัวเลขแล้วมันก็เป็นตาอีโตนซาดนะจ๊ะ ฝรั่งอาจสิบอกว่า ปีหนึ่งเนี่ยมีคนป่วยจากโรคไข้หวัดธรรมดานะคะ แล้วป่วยแล้วตายเนี่ยก็เยอะมากนะคะ เป็นแบบหลักหมื่นเงี้ย เขาก็จะพูดกันแบบนั้น แต่ว่าจริงๆ อ่ะ ไอ้โควิด-19 มันก็มาแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ แล้วคนตายเป็นพัน <laughs> ยุโรปน่าเป็นห่วงมากนะคะ สเปนขึ้นแซงอิตาลีแล้วจ้ะ ยอดคนติดเชื้อขึ้นแซงอิตาลีแล้ว ติดเชื้อกันหลายต่อมื้อนะคะ สเปน แล้วก็คนตายกันหลาย ประเทศหนึ่งที่น่าสนใจก็คือประเทศอังกฤษเนาะค่ะเนาะ UK คนตายหลายอีหลีค่ะ ก็บ่เข้าใจคือกันเป็นจั่งใด เพิ่นว่าคนที่กลุ่มเสี่ยงนะ คนที่อายุมากกว่า 70 ปีขึ้นไป ถ้าคนที่อายุมากกว่า 70 ปีขึ้นไป ถ้าติดเชื้อเนี่ย โอกาสที่จะเป็นโคม่าเนี่ย มากกว่าคนที่เป็นวัยรุ่นวัยทำงาน เพิ่นว่าจั่งซี้จ้ะ เพิ่นก็เลยช่วงนี้ก็รณรงค์ขนาดเลยจ้ะ แบบบ่อยากให้ไปเยี่ยมผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่บ้านพักคนชรา หรือแม้กระทั่งซุมไอนี่กะสิไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่นี่กะ ที่เป็นวัยสูงอายุขนาด 70 ปีขึ้นไปเนาะ กับปู่ไอกับ 90 แม่ย่ากับเต็ม 83 แต่ก็ลักไป บ่ได้ลักหรอกค่ะ คือ <laughs> วันที่ 8 ที่ผ่านมาน่ะ วันเกิดย่า พวกไอก็เลยไปหา เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา วันเสาร์นี่วันที่เท่าไหร่เนาะ 12 บ่ ไปหาย่าค่ะ แต่ว่าเฮาบ่ได้เข้าเฮือนเด้จ้ะ นั่งอยู่ทางนอกบ้านแล้วก็นั่งแบบห่างๆ กัน พากันออกไปย่างเล่น ย่างเล่นรอบหมู่บ้านนะคะ ก็เดินห่างกันประมาณเมตร 2 เมตรแบบนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็มาก็บ่ได้กินข้าวบ่ได้หยังกับเพิ่น ก็แค่ย่างคุยกันค่ะ แบบนี้ พอมาเฮือนแล้ว มาฟังข่าวอีกยามมื้อแลงบัดเนี่ย อ้ายขุนเพิ่นก็เลยว่า เออ เดี๋ยวข่าวต่อไปเฮาต้องพิจารณาแล้วว่าเฮาจะต้องบ่ไปเจอพ่อกับแม่เนาะ แบบ คือพอหลังจากเพิ่นเบิ่งข่าวแล้วแบบมันยอดคนติดเชื้อมันหลายขึ้น แล้วคนตายหลาย เพิ่นละย้านน่ะนะคะ เพราะว่า นั่นแหละ ก่อนสิไปอ้ายก็ทบทวนแล้วนะ บอกไปแน่บ่ เฮาสิกล้าไปเจอพ่อกับแม่อยู่บ่ คันแม่นว่าเธอกับฉันสุขภาพบ่แข็งแรง เป็นหวัด อาจจะเป็นหวัดธรรมดาก็ได้ มันก็บ่ดีที่จะไปเจอพ่อกับแม่จั่งซี้นะคะ แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าเฮาสองคนแข็งแรง เออ เฮาบ่มีโรคบ่มีภัยช่วงนี้นะ เพิ่นว่าจั่งซี้ เออ ก็ไป เพราะว่าก็คิดฮอดเพิ่นนะคะ บ่ได้เห็นเพิ่นตั้งแต่สิ้นเดือนมกราค่ะ เจอกันวันที่ 31 มกราคม แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย อ้ายเว้าถืกอยู่บ่ 30 มกราคม ใช่ปะ บ่แม่นสิ เว้าผิด เว้าผิด เจอกันตอนปู่อายุครบ 90 ปี เดือนกุมภาจ้ะ บัดนี้ก็คือสิห่างไปอีกค่ะ ทางอันผู้เชี่ยวชาญก็ออกมาให้ข่าวประมาณว่า สถานการณ์นี้นะมันสิยาวไปฮอดซัมเมอร์เพิ่นว่า พี่น้องเอ๋ย พอแฮงแล้วเนาะ ใช้ชีวิตลำบาก สิไปเจอผู้ใดก็ยากค่ะ สวีเดนบ่มีการกักโตค่ะ แค่เขารณรงค์ บัดนี้คนเฮามันมีจิตสำนึก มันก็ต้องรับผิดชอบแม่นบ่คะ ในสิ่งที่เขาให้คำแนะนำมา เฮาก็ต้องปฏิบัติตามเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องรอให้เขามาออกกฎหมายบังคับ หรือว่าเคอร์ฟิวอีหยัง บ่ต้องค่ะ สวีเดนบ่มีแบบนั้น แต่ว่าแค่เฮา โอ๊ย ข้าวหลุดออกจากปาก แค่เฮาปฏิบัติตามค่ะ รับผิดชอบต่อสังคม ต่อตัวเอง นี่แหละค่ะ แต่ว่าในส่วนของยอดคนที่มันหลายขึ้นหลายขึ้น หลายคนก็จะบอกว่าบ่ใส่แมส บ่ใส่หน้ากากจั่งซี้กะ มันวัฒนธรรมไผวัฒนธรรมมันค่ะ ก็คือเฮาก็เบิ่งๆ ไปนี่แหละค่ะ ถ้าเบิ่ง <laughs> มื้อนี้ลมพายุเข้ามืดมื้อจ้ะพี่น้องจ๋า ไอ้นะคะก็เฮ็ดกาแฟกินตอนบ่าย หัวใจยังเต้นตุ๊บๆ อยู่จ้ะ ตอนนี้จะ 6 โมงแลงละ อยากหัวเจ้าของมักหลายกาแฟ อันเฮ็ดกินน่ะ กาแฟโฟมเกาหลีนี่เฮ็ดกินเทื่อที่สองแล้วเด้จ้ะ เทื่อที่สองถึงเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อยากให้เบิ่งอะนะ ไอ้นี่สาวกกาแฟอีหลีเด้ ไอ้บ่ได้เว้าขี้ตั๋ว อุ้ย แซ่บหลาย มื้ออื่นน่ะไปเฮ็ดงานเช้า แต่มื้ออื่นนี่เฮ็ดงาน 5 ชั่วโมงบ่ จำตารางบ่ได้ ว้าว ฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด เหลือแต่หมูนะ มีแฮงจ้ะ พี่น้อง ไอ้ร้อน พริกทอดสุดยอด พริกทอดกงเสม ไอไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรหรอกนะ แต่ไอชอบจริงๆ ชอบมากๆ มันเข้ากันนะค่ะ กับใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่ก๋วยจั๊บแบบเนี้ยค่ะ หมดแล้วจ้ะ ไอสิหิว <coughs> ไอสิหิวอีกบ่ กินข้าวยังบ่ 6 โมง คำนี้คำเดียว หมด หมดจริงๆ นะคะ พี่น้องจ๋า หมดแล้ว อิ่มพร้อมจ้ะ เกิดอาการแบบร้อนวูบไปทั้งตัวเลย เพราะว่าพริกมันแบบ คือพริกทอดโก๋งเสมเนี่ย มันจะเป็นแบบคล้ายๆ ค่อยๆ เผ็ดซึมลงไปเรื่อยๆ นะคะ มันจะค่อยๆ เผ็ดซึมอะ คืออร่อยอะ เออ อร่อยนะคะ แล้วก็หอม <laughs> ขออภัยค่ะ ไอก็ไม่มีอะไรอ่ะ วันนี้วันหยุดก็จริงๆอะอยากจะทำคลิปคุยนู่นคุยนี่นะคะ แต่ว่าไอก็นำเสนอเลยอะค่ะ เล็กๆ น้อยๆ นะคะ ที่ไอเป็นอยู่คือนะคะ ก็คือใช้ชีวิตในวันที่ไอหยุดงานก็อย่างเงี้ยค่ะ อยู่คนเดียวค่ะ เพราะว่าช่วงอาทิตย์เนี้ยมันเป็นช่วงที่ไอหยุดกลางอาทิตย์ แต่ว่ามันเป็นสัปดาห์ที่พี่ขุนทำโอที พี่ขุนเขาจะทำโอทีสัปดาห์เว้นสัปดาห์อย่างเงี้ยค่ะ อย่างอาทิตย์หน้าจันทร์ถึงศุกร์พี่ขุนก็ทำงานปกติ ใช่ไหมคะ ก็คือไม่ต้องทำโอ เลิกงาน 5 โมงเย็นก็กลับบ้าน แล้วอาทิตย์หน้ากลับกลายเป็นว่าไออะไม่ได้หยุดในช่วงจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ก็ทำงานก็เลิกค่ำ เลิกงาน 2 ทุ่มครึ่งอะไรแบบเนี้ย เออ นั่นแหละ มันก็เลยเหมือนเวลาไม่สบกันเท่าไหร่เนาะ ไม่ได้แบบ ก็เลยไม่ได้เห็นเวลาแบบนั่งกินข้าวกับพี่ขุนอะไรเงี้ยนะคะ ก็ฝากไว้เผื่อใครคิดถึงนะคะ ผู้บ่าวผมน้อย <laughs> นะคะ ไอขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ไม่รู้ผักติดฟันหรือเปล่า ต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนค่ะ ด้วยความห่วงใยค่ะ